โบเบญจวรรณทำทะเลเกาะเสม็ดเดือดส่องดีๆควงแฟนใหม่มาด้วย เพิ่งจะออกมายอมรับว่าตอนนี้เปิดใจคุยกับหนุ่มคนใหม่แล้วสำหรับนักแสดงสาวสวยหน้าหวานโบเบญจวรรณหลังจากเลิกรากับพระเอกหนุ่มก๊อตจิรายุไปได้เกือบสองปี และตอนนี้โบเบญจวรรณหัวใจก็กลับมาสดใสสีชมพูอีกครั้งสำหรับหนุ่มนอกวงการที่โบเบญจวรรณเปิดใจยอมให้เข้ามาในชีวิต ซึ่งล่าสุดกับภาพคลิปที่เห็นโบเบญจวรรณแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลเกาะเสม็ดและปล่อยภาพเซ็กซี่ทะเลเดือดออกมาเรื่อยๆทั้งภาพสายชุดว่ายน้ำทูพีซและวันพีซชุดล่าสุดสีฟ้าที่บอกเลยว่ามาเต็มจอ พร้อมเห็นรอยสักที่สะดก และนอกจากความเซ็กซี่ของโบเบญจวรรณที่จัดไปแบบเต็มๆแล้ว ก็ต้องรอดูว่าทริปนี้โบเบญจวรรณจะควงหนุ่มไปด้วย หรือไม่นะมีแต่คนอยากเห็นหน้าและสวะจ้าโบ